สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะสำหรับคนที่ กำลังแอบชอบใครบางคน หรือมีคนที่คุยคุยกันอยู่ แต่ยังไม่รู้สถานะยังไม่รู้ใจกันเลยว่าจะไปยังไงอะไรยังไงกันต่อ อยากรู้ว่าเขามีอารมณ์รู้สึกแบบหวั่นไหวกับเราบ้างหรือเปล่าอ่ะ มีหวั่นไหวกับเราบ้างไหม เดี๋ยววันนี้มาไขข้อข้องใจกันมีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะกองที่หนึ่งกองที่สองแล้วก็กองที่สามหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นนะคะทำสมาธิกันก่อน หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกดีนะ หากคุณยังรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสและทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ หากคุณโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ เตรียมเปิดดวงตาที่สามนะหายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่สามออกไปส่งกระแสจิตเพ่งออกมาเลย ขอดูพลังงานหน่อยนึกถึงหน้าของคนคนนั้นคนที่คุณกำลังอยากจะถามถึงหน่อย นะว่าเขาคนนั้นมีใจหวั่นไหวกับคุณบ้างหรือเปล่า สักสามลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าคุณจะรู้สึกโอเคเนาะ หากยังไม่รู้สึกโอเคกดพอสทำต่อไปหากใครรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆค่ะ พร้อมกับลืมตาเลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดเลยนะ ว่าใครคนนั้นมีความรู้สึกหวั่นไหวกับคุณบ้างหรือเปล่า ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำนายกันนะคะเริ่มจากใบที่หนึ่งตามด้วยกองที่สองและกองที่สามอ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยซินะคะ ว่า คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นะคะที่คุณเลือกเนี่ยเขามีหวั่นไหวกับคุณบ้างหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อย อ่ะขอดูพลังงานของคุณก่อนดีกว่า <laughs> ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างว้าย คิดลึกนะเราอะนะ <laughs> รู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่ รู้สึกกับเขามากเลยใช่ไหม รู้สึกกับเขาไปไกลเลยนะเราอะนะ ฮะ เรานี่จริงๆเลยเรานี่จริงๆเลยนะเออดูเหมือนกับคิดกับเขาลึกซึ้งไปไกลแล้วนะอะและเขาละมีหวั่นไหวกับคุณบ้างหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยสิ อ่ะดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่ามีรู้สึกหวั่นไหวกับคุณบ้างหรือเปล่าต้องบอกเลยความรู้สึกของเขานั้น มันมีความกล้ากล้ากลัวกลัวนะเออ มีความกล้ากล้ากลัวกลัวนะมีความกล้ากล้ากลัวกลัวเขารู้สึกหวั่นไหวกับคุณหรือเปล่ามีความก็โอ้ยเสน่ห์แรงนี่เรานะฮะ มีคนชอบเยอะมีคนแอบชอบเยอะรู้ตัวหรือเปล่า เพราะดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยเขารู้สึกหวั่นไหวกับคุณนะ แต่ว่ากลัวเธอจะมีแฟนแล้วกลัวเดินไปเหยียบเท้าใคร ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขามีความรู้สึกหวั่นไหวกับคุณนะ แต่กลัวเหลือเกินกลัวคนเจ้าชู้อย่างคุณเนี่ยจะมีใครหลายคนมาแอบชอบหรือเปล่านะดีกับคนอื่นไปทั่วหรือเปล่า อะ สรุปหน่อยสรุปหน่อยดูจากพลังงานตรงนี้เราเนี่ยนะมัน น่าตีจริงๆเลยนะคุณคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ยมันจินตนาการไปไกลแล้วเหมือนกันนะหืม เด็กคนนี้นี่น่าตีจริงๆนะดูจากพลังงานตรงนี้คิดกับเขาไปไกลแล้วถามว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็หวั่นไหวกับคุณเหมือนกันนะ แต่กลัวน่ะ character ของคุณรูปลักษณ์ลักษณะอะไรต่างๆของคุณมันดูเจ้าชู้น่ะ เขาก็เลยกลัวว่าเขาจะ คิดไปไกลฝ่ายเดียวหรือกลัวว่าที่คุณทำดีกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณทำดีกับคนทั่วๆไป คุณทำอย่างนี้กับทุกๆคนหรือเปล่าเขามีความกังวลใจแต่ถ้าถามว่าหวั่นไหวกับคุณไหมหวั่นไหวไปแล้วนะ หวั่นไหว นะมีความหวั่นไหวกับตัวคุณค่อนข้างมากด้วยแต่ว่ากลัวเบรกเบรกตัวเองห้ามห้ามตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ากลัวว่าจะเจ็บช้ำน้ำใจ กลัวว่าจะอกหักตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มรักเลยนะเพราะว่าตัวคุณ character คุณมันดูเจ้าชู้น่ะนะนะมันดูเจ้าชู้มันดูเหมือนว่ามีเสน่ห์เยอะมีคนมาจีบเยอะหรือคุณดูแบบ friendly เข้ากับคนอื่นได้ง่ายทำให้เขากลัวและกังวลใจแต่ถ้าถามว่าหวั่นไหวกับคุณไหมหวั่นไหวล้านเปอร์เซ็นต์เออ ใครรักคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ แล้วก็ถ้าชอบเขาก็ลุยให้มันจริงจังจริงใจชัดเจนหน่อยเพราะไม่งั้นเขาจะคิดว่าคุณน่ะนะเจ้าชู้ประตูดินอะไรอย่างนี้เนาะเออ อ่ะ ต่อมาต่อมาขอดูพลังงานหน่อย สำหรับคนที่ เลือกกล่องที่สองนะจ๊ะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นมีหวั่นไหวกับคุณบ้างหรือเปล่า อ่ะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนละกันว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างกับคนเหล่านี้นะคะ อืม จริงๆแล้วดูจากพลังงานตรงนี้คุณก็เป็นความรู้สึกดีๆแบบรักใสๆหัวใจสี่ดวงนะ <laughs> มีความรู้สึกดีๆกับเขาในลักษณะที่แบบว่ามีความรู้สึกดีๆด้วยนะ ทั่วๆไปเราแบบเป็นรักใสๆอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกหวั่นไหวกับคุณหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยสิอุ๊ย คุณมันฮอตน่ะคุณมัน popular น่ะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณถ้าถามว่าเขาหวั่นไหวกับคุณไหมหวั่นไหวมาก คุณมีเสน่ห์มากนะรู้ตัวไว้เลยนะคุณน่ะฮอตมากและเขารู้สึกหวั่นไหวกับคุณมากนะ หยุดยิ้มเดี๋ยวนี้นะอย่ายิ้มได้ไหมเพราะว่าหัวใจเขาจะละลายแล้ว ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณน่ะมันเสน่ห์ดีคุณน่ะมันเสน่ห์แรงเขาหวั่นไหวกับคุณมากนะ อดใจไม่ไหวเมื่อได้พบหน้ายิ่งเธอส่งยิ้มคืนมายิ่งหวั่นไหว ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาหวั่นไหวกับคุณมากนะคุณมันเสน่ห์ดีคุณมันเสน่ห์แรงคุณมันเสน่ห์ฮอตนะความรู้สึกของเขาเวลาที่คุณยิ้มให้เขาทีไรต้องบอกเลยหัวใจมันเบิกบานนะ กระชุ่มกระชวยหวั่นไหวมากๆนะแม่เด้อนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาหวั่นไหวกับคุณมากๆเลยนะโอ้ย ต้องพยายามสงบจิตสงบใจเลยบางครั้งบางทีถ้าเกิดคุณเห็นเขาทีท่าเหมือนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือทำดูปกติแต่จริงๆต้องบอกเลยในใจนี่หัวใจพองตัวใจเต้นรัวๆเพราะว่าทุกครั้งที่เขาได้เจอคุณต้องบอกเลยเขารู้สึกชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณมากคุณมีเสน่ห์มากและเขาอะหวั่นไหวกับคุณมากนะแต่ต้องเก็บอาการไว้นะ keep look เก็บอาการอย่างรุนแรงแต่จริงๆแล้วลึกๆในใจหัวใจเต้นรัวหัวใจพองโตมันแทบจะหลุดออกมาแล้วนะหัวใจเขาเนี่ยนะ ดูจากพลังงานตรงนี้หวั่นไหวกับคุณมากๆคุณมีเสน่ห์มากรู้ตัวไว้เลยนะคุณทำให้เขาแบบว่าหัวใจเต้นไม่เป็นปกติอะนะตอนแรกใจเต้นตุบๆธรรมดาแต่พอ คุณเดินเข้ามามันตุ้มๆต่อมๆตุ้มๆต่อมๆหัวใจเต้นเออ <laughs> นะเออดูจากพลังงานตรงนี้ขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะดูจากพลังงานตรงนี้เออ โอ้ยมัน มันเก็บอาการไม่ค่อยจะอยู่ แต่ต้องบอกเลยเขา keep look จริงๆนะ keep look จริงๆ แต่จริงๆแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหวั่นไหวไปแล้ว หวั่นไหวมากๆด้วยนะคะ เออ ไม่อยากจะสบสายตามาก เพราะว่าหัวใจจะเต้นรัวทันที ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาหวั่นไหวกับคุณมากๆ เขาแอบมองคุณตลอดเวลา คุณลองสังเกตทุกครั้งที่ได้ประสบพบหน้ากันสินะ เขาสังเกตเขาแอบมองคุณแอบเหลือบมองคุณอยู่ตลอดเวลาแหละ เพราะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาหวั่นไหวกับคุณมากๆ แต่พยายามคีปลุกพยายามเก็บอาการ กลัว กลัวมีอาการให้คุณรู้อะความรู้สึกก็เลยต้องเก็บอาการเอาไว้อะไรทำนองนี้เนอะ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อากองสุดท้ายกันแล้วจ้า นะคะ ขอดูพลังงานหน่อยซิว่า เขาหวั่นไหวกับคุณบ้างหรือเปล่า ขอดูพลังงานของคุณก่อนละกันนะ คนที่เลือกกองนี้นะว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานหน่อยซิอืมชอบเขามากเลยเนาะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่ามีความรู้สึกดีๆกับเขา มากๆเลยเหมือนกันนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนที่ อ่า อาจจะ เชื่อมั่นน่ะว่าคนคนนี้น่าจะรู้สึกดีกับเราด้วยเหมือนกันนะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคุณก็เป็นคนที่มีพลังงานสดใสร่าเริงเบิกบานนะ มีพลังบวกค่อนข้างมากเหมือนกันนะ แล้วคุณก็มอบสิ่งดีๆให้เขา แล้วก็มีความเชื่อว่านะ เขาคนนั้นก็อาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่แน่ใจอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ เขาคนนั้นมีหวั่นไหวให้กับคุณบ้างหรือเปล่า ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้โห หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาหวั่นไหวกับคุณนะเนี่ย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกหวั่นไหวกับคุณมากๆ เขารู้สึกดีกับคุณ เฮ้ย คุณไม่ได้คิดไปเอง คุณไม่ได้คิดไปฝ่ายเดียว เขาหวั่นไหวกับคุณจริงๆค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ ขอดูพลังงานหน่อยสิ เฮ้ย เขาแอบเอาคุณไปคิดไปฝันไปละเมอเพ้อพกอยู่นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาหวั่นไหวกับคุณมากๆ รู้สึกดีกับคุณมากๆ แอบเอาคุณไปคิด แอบเอาคุณไปจินตนาการ แอบเอาคุณไปฝัน แอบเก็บคุณไปฝันอยู่ทุกวันทุกคืน เขาหวั่นไหวให้กับคุณมากๆนะจ๊ะ คือต้องบอกเลยนะว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักมากในสายตาของเขา คุณมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่ดี คุณมีเสน่ห์นะ คุณมีพลังบวก คุณมีความน่ารักร่าเริงแจ่มใสนะคะ มีความเบิกบาน มีเสน่ห์มากๆอ่ะในสายตาของเขานะ และเขาก็รู้สึกหวั่นไหวกับคุณด้วย แอบเอาคุณไปคิดไปฝันจินตนาการหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะมันเป็นความรู้สึกดีๆมากๆนะฝันถึงงานแต่งงานของเราฝันว่าเราได้เคียงคู่กันนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาหวั่นไหวให้กับคุณจริงๆนะเออให้กับคุณจริงๆนะมีความรู้สึกหวั่นไหวให้กับคุณจริงๆนะโอ้ เฮ้ย ดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกเลยเขาหวั่นไหวมากๆแต่เขาอาจจะเป็นคนทื่อๆเนาะเป็นคนทื่อๆเป็นคนตรงๆเป็นคนที่อาจจะคีปลุกหรือมี ขี้เก๊กอะ <laughs> มีความเก๊กๆมีความแบบมีอีกงอีโก้มีความเก๊กๆอยู่ก็เลยไม่ค่อยได้แสดงออกแต่ลึกๆในใจต้องขอบอกเลยว่า หวั่นไหวให้กับคุณไปแล้วจ้ะเนอะ ขี้เก๊กอะนะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ขยันทำมาหากินขยันทำงานด้วยอาจจะเป็นคนบ้างานคนหนึ่งนะก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกอะไรเท่าไหร่แต่จริงๆเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเมื่อไหร่นะเขาแอบคิดถึงคุณนึกถึงคุณคือหวั่นไหวกับคุณไปแล้วจ้ะเนาะเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย